ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนครับ มื้อนี้จะพามาชมมาเที่ยว อุทยานสมเด็จย่าครับ ของอำเภอดอนตาลครับ หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอดอนตาลครับ แหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ของสมเด็จย่าครับ ไปกันเลยครับ ไป เอาครับ หลังจากเราเดินเข้ามาข้างในก็จะเจอต้นไม้สูงใหญ่ครับ สวยงามครับ และไผอยากรู้ว่าประวัติศาสตร์มันเป็นมาจั่งใดก็ต้องไปศึกษาต่อครับเด้อ ผมให้ข้อมูลได้บ่หลายครับ มีแต่ได้พาชมอย่างเดียวครับ ชมต่อเลยครับ ครับ เดินเข้ามาเราก็จะเจอรูปปั้นของสมเด็จย่าครับ เราจะไปต่อครับ ครับ เดินต่อมาอีกเราก็จะเจอฐานปฏิบัติการวรพัฒน์ครับ ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติของร้อยเอกวรพัฒน์ครับ อัมพรพงศ์ครับ สดุดีวีรชนคนกล้าหาญครับ โอเคครับ เราจะไปชมด้านหลังกันเลยครับ เอาครับ หลังจากเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นบ้านพัก บ้านพักของทหารเก่าครับ บ้านพักของทหารที่เคยรบกับ ถ้าผมจำบ่ผิดก็น่าจะรบกับคอมมิวนิสต์แต่ก่อนครับ หรือยังไงก็ต้องศึกษาต่อเลยครับ นี่คือบ้านพักของทหารครับ ข้างในจะเป็นคล้ายๆ คือบังเกอร์ครับ ไปชมต่อแล้วครับ ชม เป็นที่พักของทหารครับ บ้านพักของทหารเก่าครับ ที่เคยมาปฏิบัติการอยู่นี่ครับ ไปครับ เราจะไปดูโซนข้างล่างครับ โซนตกแต่งใหม่ครับ ไปเลยครับ ครับ หลังจากเราออกมาจากโซนประวัติศาสตร์แล้ว เราก็จะออกมาลงมาข้างล่างครับ ก็จะเป็นโซนทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ เป็นสะพานเหล็กครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาชมครับ มาย่างเล่นถ่ายรูปครับ สวยงามครับ สวยงาม ผ่านมาอำเภอดอนตาลก็ต้องแวะเข้ามานะครับเด้อ บ่ไกลจากทางใหญ่ครับ เป็นสะพานครับ สะพานยาวให้ย่างชมวิวครับ ไปเรื่อยครับ ครับ เราจะมาเดินชมบรรยากาศครับ ขึ้นบันไดเหล็กขึ้นมาครับ ข้างล่างก็ตกแต่งไว้ได้สวยงามเหมือนกันนะครับเด้อ ไปครับ เราจะเดินชมไปเรื่อยๆ ครับ ไปต่อเลยครับ ไปครับ ไปชมความสวยงามของสะพานครับ จากนั้นก็จะมีสระดอกบัวให้นั่งชม กินลมชมวิวครับ มีศาลากลางน้ำครับ มีศาลากลางน้ำ ฝายน้ำล้นนำครับ มีศาลากลางน้ำไว้นั่งกินลมชมวิวครับ ไปเรื่อยครับ ครับ เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอบ้านต้นไม้ครับ บ้านต้นไม้สวยงามครับ มีหลายหลังครับ มีห้าหกหลังเหมือนครับ แต่ที่โดดเด่นก็คือตัวนี้ครับ สกุลโนรีครับ ไปต่อเลยครับ ครับ เราจะเจอหลังที่สองครับ อันนี้ หลังสองก็คือบ้านสกุลปาวงครับ ข้างในก็จะมีครับ มีหลายหลังอยู่ครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งหลังครับ ครับ เราจะมาโซนสุดท้ายครับ โซนบ้านต้นไม้ครับ สวยงามครับ มีหลายหลังครับ ชมไปเรื่อยครับ หลังต่อมาก็คือ บ้านศรีวโสภาครับ นี่คืออีกหนึ่งหลังก็สวยงามครับ เราจะจบด้วยบรรยากาศบ้านต้นไม้ที่สวยครับ โอเคครับ